สวัสดีครับวันนี้มาลงอวนนะครับ กำลังลงกอดวงอยู่ โน่น มาลงที่ท่าเรือใหญ่ ท่าเรือประจวบนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อน โอ้ยน้ำสวยมาก นี่ก็เป็นเรือ เรือชักนะครับ นี่มาดูลำนี้ ลูกยางเต็มรถเลยลำนี้ เรืออะไรเอ่ย มาดูเรืออะไรเอ่ยเนี่ย เนี่ย ตัวนี้รถขุดดินนะครับนู่น ถ่านหินขึ้นจากเรือนะครับ เอาไปทำขวด ทุกดินขึ้นมาจากประเทศไหนไม่รู้เนี่ย กำลังตักแมคโครกำลังตักเลย นู่นกำลังยกขึ้นรถ อันนี้เรือชัก นี่เรืออะไรเนี่ย เรือชัก ประจวบ เรือใหญ่เนี่ยใหญ่มาก โอ้ย นี่นู้นลำใหญ่กว่าเยอะ อีกลำหนึ่งนู่นอีกลำหนึ่ง มีสามลำนะครับรอขึ้นของอยู่ เรือปลาลงอวนอยู่ นี่เครนยกลูกเหล็กนะครับเนี่ยเสาเครน เสาเครน คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับลงเสร็จแล้วนะครับ กลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้ว มันไปสองลำ โอ้เรือตำรวจน้ำเรือทหาร มาจอดหลบลมกัน นู่นเรือใหญ่ มาหลบลม เรือใหญ่มาหลบลม เรือตำรวจ เรือรบนะครับ เรือรบก็มาจอดหลบลมเหมือนกัน ห้าสี่สอง เรือรบ เพื่อนเพื่อน เสร็จภารกิจแล้ว เดินทางกลับบ้านแล้วนะครับ อีกประมาณหนึ่งกิโล ก็ถึงบ้านแล้ว สวยงามมากครับต้นไม้ร่ม นี่ถ้าเทรลเลอร์ลากเหล็กนะครับ เหล็กขึ้นจากเรือก็ ชุดนี้ก็เป็น บรรทุกเหล็กแผ่นเหล็กลูกเหล็ก เลอร์ ครับ เยอะเทรลเลอร์เยอะ เทรลเลอร์เยอะ ผ่านประตูยามแล้ว ผ่านประตูยามเลยนะครับ สี่แยกสี่แยก ตรงนี้เป็นสี่แยกนะครับ สี่แยกท่าเรือ สี่แยกท่าเรือ เข้าเกียร์ สองดันไปลงเกียร์สี่ วิ่งไม่ออกเลย เสร็จแล้ว ยังเหลืออีกหนึ่งลำ อีก อีกห้าหกวันถึงจะลง โยกนาโชคนาตกตกน้ำ โค้งตรงนี้เขาเรียกโค้งโค้ง โค้งหนองปลานิลนะครับ ตรงนี้ปลานิลมากนะ ปลาเยอะมากเลยหนองนี้ จะบังปลาหน่อยนะ หนองปลานิลนะครับ ปลาเยอะมาก ปลานิลเยอะมากครับ ถึงบ้านแล้ว บ้านแล้ว ข้างหน้านี่ก็จะเป็น สะพาน วังน้ำทิพย์นะครับสะพาน ร้านอาหารวังน้ำทิพย์ นี่ครับ ลองทำคลิป บ้านแล้วนะครับ เบาหน่อยครับเบาเบาเบา ไปเลี้ยวหน่อยไปเลี้ยวหน่อย ไกลแล้ว ตรงนี้สี่แยกท่าขาม สี่แยกท่าขาม รถเยอะมากครับ ตอนนี้ก่อสร้างสะพาน นี่ครับถึงแล้วนะครับ ร้าน ร้านของเก่าแล้วนะครับ บ้านเองนะครับ วันนี้ บ้านแล้ว ถึงบ้านแล้ว โรงเรียนท่าขาม ลงก่อนนะครับลงรถก่อน ก่อนนะครับ ครับที่ร้านนะ สวัสดีครับคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ